สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเพจรับแลกค่าโทรนะครับ ก็จะสามารถแลกค่าโทร AIS dtac แล้วก็ True เข้า True Money Wallet หรือเข้าธนาคารก็ได้นะครับ เพจก็จะเป็นตามนี้เลย พิมพ์ไปได้เลยครับ @ssswallet แต่ว่าเดี๋ยวมีทิ้งลิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถทักไปได้มีแอดมินคอยบริการ 24 ชั่วโมงเลย ไม่ว่าจะเป็น AIS dtac หรือ True ก็สามารถแลกเข้า True Money Wallet หรือธนาคารได้เลย ใช้เวลาประมาณไม่นานครับ ไม่เกิน 5 นาทีก็สามารถสำเร็จแล้ว ก็เอาเงินไปใช้ ถ้ามีแบบว่าเงินในซิมเหลือๆเงี้ย ไม่ได้ใช้อะไรเงี้ย เราก็สมมติ AIS เงี้ย เรามี AIS 100ก็ทักมา 50 ก็ทักมาได้ 30 แล้ว 20 ทักมาเหอะ ก็มีแอดมินบริการ 24 ชั่วโมงนะครับ ทักมาได้ที่เพจนี้ รูปโปรอาจจะเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ จะใช้รูปเก่าเป็น ก็สามารถทักมาได้เลยนะครับ ทิ้งลิ้งไว้ใต้คลิป ใต้คลิปอยู่ตรงไหนก็คือใต้คลิปคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปใน YouTube นะครับ กดเข้าที่เพิ่มเติมจะเป็นลิ้งอันแรกนะครับ เราก็กดเข้าไปที่ลิ้งปุ๊บ เราเข้าไปที่หน้าเพจนี้ปุ๊บ เราก็กดทักข้อความ inbox ไปได้เลย ว่ามีค่าโทร AIS มีค่าโทร dtac True อะไรนานา แลกเข้าธนาคารยังไงครับ อะไรเงี้ย แอดมินเขาก็จะแจ้งว่า เอ้ย วิธีนี้นะ วิธีนี้นะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับวันนี้ สวัสดีครับ